ขอสัมภาษณ์หน่อยว่าความรู้สึกทำขวัญนาคเป็นยังไง
ขยับรถนะคะ
ดีมากเลยค่ะ
เลื่อนรถให้นิดนึงนะคะขอบพระคุณค่ะบริเวณจอดรถของเรานะคะก็จะมีบริเวณด้านหน้าโรงเรียนนะคะสามารถเข้าไปจอดด้านในโรงเรียนก็ได้
แม่เดี๋ยวคุณแม่มองกล้องนะคะ ก็ขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะวันนี้อยากถามคุณแม่ว่าวันนี้หมอทำขวัญเป็นยังไงบ้าง
หรือว่าจะจอดด้านข้างของโบสถ์ก็ได้ค่ะ
แม่โดยติดตามมาเป็นปีๆแล้วค่ะเพราะแม่ชอบชื่นชอบในหมอน้ำตาลและหมอแม็กอะค่ะ
ท่านใดที่จอดอยู่ด้านหน้าศาลาขยับรถให้นิดนึงนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
คุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยนอนดูทุกคืนความฝันว่าอยากจะเอามาทำฝันนาคแล้วงานบวชลูก
ต้องเป็นหมอน้ำตาล
ใช่หมอน้ำตาลกับหมอแม็คเท่านั้น
ทำเอาทีมงานร้องตามเลยแม่
อ๋อ
ก็ร้อง
เออ
ซึ้งมากเลยเนาะแม่เนาะวันนี้เนาะ
จ้ะ
โอเคทำดีไหมอย่างวันนี้ทีมงาน
ดีดีมากลูกแขกญาติผู้ใหญ่ชมกันทุกคนเลย
อ๋อโอเค
ชมก็ตั้งคนนี้คือคนสุดท้ายของแม่แล้วอ่ะคนเล็กอ่ะแม่ก็ตั้งใจอยากจะ
ทำให้เต็มที่เนาะ
ให้เต็มที่เต็มที่เป็นเก็บว่าความทรงจำให้กับ
ก็ท่านเจ้าของรถนะครับก็ขออนุญาต
พวก ปู่ย่าตายายพี่น้อง
ขอความกรุณาไปจอดบนหน้า
ที่เฝ้ารอคอยมานาน จ้ะ
ก็วันนี้ทีมงานหมอทำขวัญต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่นะคะแล้วก็ครอบครัว
ศาลาชาปนสถานได้ก่อน นะครับแล้วก็โรงเรียนได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเคลียร์พื้นที่นะครับ
ที่หาทีมงานน้องน้ำตาลมาก็ได้รับเกียรติ
ขอความ
ไม่
ตรง
กรุณาท่าน
ผิดหวัง
นี้ก็
ด้วย
เลยไม่
ขอบคุณ
นะครับ
ผิดหวังเลยแม่
มากๆ
เพราะว่าก็
ภูมิใจน้ำตาปกติแม่จะไม่ค่อย
ขอบคุณ
เป็น
ได้อันนี้ร้อง
รถญาติเราทั้งนั้นแหละที่มางานนี่แหละนะครับก็ค่อยๆทยอยออกไปเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเคลียร์
น้ำตาหยดเลยเสียงหมอแม็กเพราะมากเสียงหมอน้ำตาลเพราะมาก
ขอบพระคุณนะคะขอบคุณนะคะ
พื้นที่ ปูหญ้าเทียมแล้วก็จะลงใน
สัมภาษณ์ความรู้สึกคุณพ่อหน่อยเดี๋ยวคุณพ่อมองกล้อง
<laughs> ครับความรู้สึก ก็
สัมภาษณ์ความรู้สึกคุณพ่อหน่อยว่าวันนี้ทำขวัญนาคทีมงานน้องน้ำตาลเป็นยังไงบ้างทำเป็นยังไงบ้าง
ใช่ไหม ยอด ดีมากครับยอดเยี่ยมครับ ติดตามมานานแล้วฮะ คือตั้งใจเอาทีมงานน้ำตาลมาโดย อย่าง100%อ่ะเพราะจองมานานแล้ว <laughs> ถูกใจมาก
ถูกใจมากนะคะโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่สาวรบกวนพี่สาว
ถูกใจมากครับ
หนูด้วยเหรอ
อันนี้ ดูนะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาวิดีโอไปลงเพจนะคะ
อัน
ก็วันนี้ขอบคุณ
อันนี้ใกล้ๆ
พี่สาวแล้วก็ครอบครัวของเจ้านาคมากๆเลยอยากสัมภาษณ์ความรู้สึกพี่สาวว่าวันนี้ทำขวัญนาคเป็นยังไงบ้างทีมงานหมอน้ำตาล
ค่ะก็วันนี้ค่ะก็สนุกด้วยแล้วก็เสียงเพราะมากๆเลยนะคะหมอน้ำตาลแล้วก็หมอแม็กซ์เสียงเพราะมากๆค่ะแล้วก็ทุกคนก็รู้สึกว่า เป็นพิธีการที่ดีมากๆเลยค่ะทำให้แบบคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พ่อนาคเองได้ รื้อฟื้นอดีตที่พ่อแม่เคยเลี้ยงดูน้องมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทั้งมีทั้งสนุกเสียงหัวเราะน้ำตาครบเลยค่ะสนุกมากๆเยี่ยม
ขอบพระคุณนะคะ อยากสัมภาษณ์ความรู้สึก สัมภาษณ์ความรู้สึกเจ้านาคว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้ทำขวัญนาค
รู้สึก ภูมิใใจครับแล้วซาบซึ้งใน ที่พ่อแม่เลี้ยงดูเรามา ก็เป็นประสบการณ์ที่ดี ก็ได้ระลึกความหลัง ครับผม
แล้วทีมงานหมอน้ำตาลเป็นยังไงบ้างทำดีไหม
ดีมากเลยครับพ่อแม่ผมนี่นอนดูทุกคืนเลยครับ ก็คือแบบชอบมาก
ตามผลงานมานาน
ติดตามผลงานมานานใช่ครับ
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ